สวัสดีเพื่อนๆช่องภาคฟุตบอลนะครับ เจอกันเป็นประจำเจอกันอีกแล้วครับบน channel แห่งนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่กดติดตามหรือกดปุ่มกระดิ่งไว้ก็อย่าลืมทำด้วยนะครับ คลิปนี้เราจะพามาเจาะลึก ห้า ดีลสำคัญที่มีข่าวในรอบวันนะครับ ทั้งมอร์แกนโรเจอร์สกับเชลซี คาร์ลอสบาเลบากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมไปถึงอนาคตของฮาวิเอลเลียตที่มนมัวเหลือเกินนะครับ ขมุกขมัวมองไม่เห็นทิศทางเลยว่าจะไปไหนต่อ ดีลนี้มาเจาะลึกกันกับ ห้า ดีลสำคัญรายละเอียดดีลอื่นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราไปเจาะตลาดนักเตะมกราคม สองพันยี่สิบหก กันเลยครับ ไก่ได้ทองเล็งหอกลาลิก้าเติมโหดเดือนมกราแก้ปัญหาเกมรุกฝืด มีรายงานว่าท็อตแนมฮอสเปอร์กำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการคว้าตัวกองหน้าดาวรุ่งฝีเท้าดีจากลาลิก้าสเปนมาร่วมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะมกราคมนี้ ภายหลังจากที่พวกเขาตกลงปล่อยตัวเบรแนนจอห์นสันออกไปจากทีมให้กับคริสตัลพาเลสด้วยค่าตัวราว สามสิบห้า ล้านปอนด์ลูกทีมของโทมัสแฟรงค์ยังคงมีปัญหาในการเข้าทำในพื้นที่สุดท้าย ฟอร์มการเล่นดังกล่าวส่งผลให้แฟนบอลถึงกับตะโกนโห่ร้องด้วยความไม่พอใจว่าสเปอร์เล่นน่าเบื่อสุดๆ และตะโกนร้องว่าเอาเงินคืนมา โดยการเติมความสดใหม่ในแนวรุกในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวดูจะเป็นทางออกที่จำเป็น ล่าสุดมีรายงานจากเมลออนไลน์ระบุว่าสเปอร์ได้ทำการเช็คฟอร์มของเอตตาเอยองกองหน้าจากเลบันเต้เพื่อเข้ามาเป็นตัวเลือกในการจบสกอร์โดยเฉพาะตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าและริมเส้นฝั่งซ้ายเอยองทำไปแล้ว ห้า ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ให้กับเลบันเต้ในศึกลาลิกาสเปนฤดูกาลนี้ แม้ตัวเลขสถิติอาจจะไม่หวือหวามากนัก แต่เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นดาวรุ่งที่มีของจริง ซึ่งจะเข้ามาเติมความดุดัน และพละกำลังในตำแหน่งหมายเลขเก้าให้กับสเปอร์ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่โดมินิกโซลันกี้ยังไม่พร้อมลงสนาม นอกจากนี้ฟอร์มการเล่นของเขาในสเปนยังไปเตะตาจนมีข่าวว่าบาร์เซโลนาที่กำลังจับตามองพัฒนาการของเขาอยู่เช่นกันโดยปัจจุบันเอยองกำลังติดภารกิจรับใช้ทีมชาติแคเมรูนในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น สองพันยี่สิบห้า คีสมิธวันเดอร์คิด เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ตอบตกลงซบราชยุคขาวเรอัลมาดริด มีรายงานข่าวจากสื่อสเปนระบุว่าคีสมิธกองกลางดาวรุ่งพุ่งแรงของอาเซตอักมาพร้อมแล้วจะย้ายไปร่วมทัพเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบหก เรอัลมาดริดมีแผนจะดึงกองกลางคนใหม่เข้ามาสู่ทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อน สองพั พันยี่สิบหก และสมิธคือหนึ่งในเป้าหมายที่ยักษ์ใหญ่แห่งยุโรปต้องการตัวมากที่สุด โดยเจ้าหนูรายนี้ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่ดีที่สุดในยุโรป จนได้รับคำชมจากโรนัลด์คูมันกุนซือของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่เปรียบเทียบเขากับเปดรีสตาร์ของไอต่างดาวบาร์เซโลนาขณะที่สื่อดังแดนกังหันลมอย่างเดอะเทเลกราฟยกย่องให้เขาเป็นเพชรเม็ดงามและสุดยอดนักเตะพรสวรรค์เดี๋ยวนี้จะไม่ใช่ราคาถูกอย่างแน่นอน โดยแหล่งข่าววงในเปิดเผยกับทีมทอล์กว่าอาเซตอักมาจะเรียกค่าตัวไม่ต่ำกว่า หกสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันสองร้อย ล้านบาท และกระแสข่าวในเนเธอร์แลนด์เชื่อว่าราคาอาจพุ่งสูงไปแต่หลัก เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรหรือราว สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว ล่าสุด ดิเฟนซ่าเซ็นทรัลสื่อสายข่าวเจาะลึกของเรอัลมาดริดได้อัปเดตสถานการณ์ด้วยการพาดหัวข่าวว่าคีสมิธในวัย สิบเก้า ปีตอบตกลงสัญญากับเรอัลมาดริด รายงานระบุเพิ่มเติมว่าจูนี่คาลาฟัตหัวหน้าแมวมองของสโมสรได้แจ้งกับบอร์ดบริหารแล้วว่าสมิธมุ่งมั่นจะสัญญาย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าหากสโมสรเดินหน้ายื่นข้อเสนออย่างจริงจัง สื่อดังปัดข่าวเอลเลียตย้ายข้ามทวีปเผยอนาคตยังมืดมนกับทั้งวิลล่าและหงแดง ดิวการย้ายไปค้าแข้งในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อเมริกาของฮาวิเอลเลียตดูเหมือนจะถึงทางตันเสียแล้วโดยทีมทอล์กได้วิเคราะห์สถานการณ์ล่าสุดของดาวเตะส่วนเกินลิเวอร์พูลรายนี้หลังจากที่อูไนเอเมรี่แสดงจุดยืนชัดเจนว่าเขาไม่มีอนาคตในถิ่นวิลล่าพาร์คเอลเลียตกำลังตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกหลังจากย้ายมาร่วมทีมสิงห์ผงาดด้วยสัญญาแบบยืมตัวในช่วงหน้าร้อนพร้อมกับเงื่อนไขบังคับซื้อขาดที่ราคา สามสิบห้า ล้านปอนด์หากเขาลงสนามครบ สิบ นัด แต่สถานการณ์กลับพลิกผันเมื่อเอเมรี่ตัดสินใจหันหลังให้กับกองกลางวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้นำซ้ำเนื่องจากเจ้าตัวได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วในช่วงต้นฤดูกาลก่อนย้ายมายังวิลล่าพาร์คในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะกฎของฟีฟ่าจึงระบุว่านักเตะไม่สามารถเล่นให้กับสโมสรที่สามได้ภายในฤดูกาลเดียวกันทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่เคว้งคว้างในเมื่อทั้งเอมิรี่และอาร์เนอร์สล็อตกุนซือของหงแดงลิเวอร์พูลต่างไม่ต้องการใช้งานเขาอย่างไรก็ตามกฎดังกล่าวมีข้อยกเว้นสำหรับการย้ายไปเล่นในต่างทวีปซึ่งถือเป็นช่องว่างทำให้เขาสามารถย้ายทีมได้ท่ามกลางรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนที่ระบุว่าชาร์ลอต เอฟ ซี ทีมในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เตรียมจะยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวเขาไปร่วมทัพแต่ทว่าล่าสุดพอจอยส์ผู้สื่อข่าวจากเดอะไทมส์ซึ่งเป็นแหล่งข่าวระดับความน่าเชื่อถือสูงสายลิเวอร์พูลได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลสำคัญว่าการย้ายไปยังสหรัฐอเมริกาไม่ได้อยู่ในความคิดของเอลเลียตแต่อย่างใด โดยจอยระบุสั้นๆแต่ชัดเจนว่า เอ็ม แอล เอส ไม่ใช่ทางเลือกที่เอลเลียตกำลังพิจารณาและเขาจะไม่กลับไปลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันนอกจากนี้จอยส์ยังระบุเพิ่มเติมว่าลิเวอร์พูลไม่มีเงื่อนไขในการเรียกนักเตะกลับคืนและยังไม่ได้มีการติดต่อกับทางวิลล่าเพื่อขอยกเลิกข้อตกลงแต่อย่างใดซึ่งหากทำเช่นนั้นทัพหงแดงซึ่งกำลังลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอาจจะต้องเสียค่าชดเชยในการยกเลิกสัญญา สกายตีข่าวแมนยูทาบเงื่อนไขคว้าบาลิบาแต่ส่อแววรอยาวถึงซัมเมอร์สกายสปอร์ตนิวส์สื่อชื่อดังของเกาะอังกฤษรายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการสอบถามเงื่อนไขความเป็นไปได้ในการคว้าตัวคาร์ลอสบาเลบากองกลางตัวเก่งของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนมาร่วมทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้อย่างไรก็ตามคาดว่าดีลนี้จะไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ภายในตลาดซื้อขายนักเตะรอบสองเนื่องจากทางไบรตันต้องการรั้งตัวนักเตะเอาไว้ใช้งานจนถึงช่วงซัมเมอร์เป็นอย่างน้อยซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คาดว่าการซื้อขายนักเตะในตำแหน่งกองกลางจะมีการแข่งขันที่สูงขึ้นเป็นที่เข้าใจกันว่าเป้าหมายหลักของทัพปีศาจแดงในปี สองพันยี่สิบหก คือการเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ระดับท็อปเข้ามาสู่ทีมอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง รายแม้จุดโฟกัสหลักของสโมสรจะอยู่ที่การเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์แต่ทาง Sky Sports เคยรายงานไปก่อนหน้านี้แล้วว่ายูไนเต็ดพร้อมที่จะขยับตัวทันทีในเดือนนี้หากมีโอกาสพิเศษในตลาดซื้อขายนักเตะที่เหมาะสมเข้ามาทางนี้บาลิบามีชื่ออยู่ในลิสต์เป้าหมายระดับท็อปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วมกับนักเตะอย่างเอลเลียต เอนเดอร์สันจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ อาดัมวอลตันจากคริสตัลพาเลสและชูอัลโกเมสจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ส เชลซีกำหนดเป้าหมายเสริมทัพเล็งดาวรุ่งพรสวรรค์สูงแห่งศึกพรีเมียร์ลีกร่วมทีม ตามที่ได้มีการรายงานข่าวไปช่วงต้นฤดูกาลว่าทัพสิงห์บลูส์มีความสนใจคว้าตัวมอร์แกนโรเจอร์สเป็นอย่างมากล่าสุดแหล่งข่าวระบุว่าความสนใจนั้นยังคงไม่เปลี่ยนแปลงเนื่องจากดาวเตะจากค่ายสิงห์ผงาดรายนี้ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจอย่างต่อเนื่องผลงานของโรเจอร์สในฤดูกาลนี้ทำไปแล้วเจ็ดประตูกับอีกห้าแอสซิสต์จากการลงสนามทุกรายการโดยล่าสุดเพิ่งระเบิดฟอร์มเก่งด้วยการเหมาคนเดียวสองประตูในเกมที่เอาชนะวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดต่อกันทางด้านวิลล่าไม่มีความต้องการที่จะปล่อยโรเจอร์สออกจากทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้แต่พวกเขายังคงต้องเผชิญกับข้อจำกัดการใช้จ่ายเนื่องจากความกังวลเรื่องกฎการเงินหรือ พี เอส อาร์ ซึ่งเป็นประเด็นทำให้เชลซียังคงเฝ้ารอสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแหล่งข่าวที่มีความใกล้ชิดกับวงการเอเจนต์เปิดเผยว่าแม้ดีลนี้จะมีแนวโน้มเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์มากกว่าเดือนมกราคมนี้แต่เชลซียังคงจับตามองโรเจอร์สในฐานะเป้าหมายที่เป็นไปได้ แหล่งข่าวรายหนึ่งเปิดเผยว่ามันเป็นความลับที่รู้กันทั่วว่าโรเจอร์สเป็นชื่อลำดับต้นๆใน list ของเชลซีและหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแบบพลิกผันวิลล่าจะตกอยู่ภายใต้ความกดดันที่ต้องขายนักเตะออกไปซึ่งนี่เป็นการขายที่ได้เงินก้อนโตและส่งผลอย่างมากต่อสถานะทางการเงินของพวกเขาอย่างไรก็ตามปัจจัยสำคัญที่น่าจับตามองคือหากแอสตันวิลล่าสามารถคว้าตั๋วไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จซึ่งทีมของอูไนเอเมรี่กำลังดูเหมือนจะเป็นหนึ่งในทีมเต็งที่จะทำได้ในขณะนี้สิ่งนั้นอาจจะช่วยพยุงสถานะทางการเงินของสโมสรและยังโน้มน้าวให้ดาวรุ่งอย่างโรเจอร์สตัดสินใจอยู่กับทีมต่อไปอีกระยะแทนที่จะตอบรับข้อเสนอจากทีมยักษ์ใหญ่อย่างเชลซี
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจาะตลาดนักเตะมกราคม สองพันยี่สิบหก ที่ผมรวบรวม ห้า ดีลเด็ดในรอบวันมาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกันครับถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับย้ำอีกครั้งว่านี่เป็นเพียงข่าวลือกระแสข่าวที่มีอยู่บนหน้าสื่อของต่างประเทศแล้วเราก็นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับว่านักเตะคนนี้มีข่าวกับทีมนี้หรือไม่ยังไม่ใช่ข่าว Official อย่างเป็นทางการที่ออกมาจากสโมสรนะครับ หรือถ้าใครชอบคลิปอย่างเป็นทางการแล้วเข้าไปดูที่หน้าช่องหรือพิมพ์ค้นหาคำว่าชูเสื้อละครับได้เลยนั่นจะเป็นรายการที่เรารวบรวมข่าวการย้ายทีมอย่างเป็นทางการมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับใครที่ไม่ชอบข่าว gossip ก็ผ่านตรงนี้ไปได้เลยไปชมรายการชูเสื้อละครับนะครับและถ้าใครที่เป็นสมาชิกช่องภาคฟุตบอลอยู่แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกสามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกด้านล่างได้เลยนะครับเดือนละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับเป็นการ support นอกจากการกดไลค์กดแชร์แล้วสามารถกดปุ่มสมัครเพื่อ support ช่องภาคฟุตบอลเพิ่มเติมได้เลยนะครับเดือนไหนไม่มีทุนทรัพย์อยากจะกดยกเลิกก็กดยกเลิกได้ทุกเมื่อฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอลเช่นเดิมครับ